เฮ้ยนี่
นี่เอากระยะประชิดเลย
ไอ้
ตากฝนเฉยนี่เยอะแยะ
โอ้ยฝนมันไม่ได้ตกแล้ว
ไปอยากคุยมันสักอันสิ
มันกินไม่เป็น
เป็น
มันจะปอกได้เหรอ
โอ้ยปลากระป๋องมันยังเปิดได้
ขี้ มันจะขี้แตก ไปไหนแล้วตัวเล่นน้ำอ่ะ ไหนแล้ววะ ตัวรีบรูดเสาก็หายไปแล้วอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
หลุดเสาแลนในน้ำหมดแล้วมันเล่นน้ำหมดแล้ว
หายไปเลยอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะนั่นไงมันขี่นั่นรูดเสาอยู่ไง นั่นน่ะตรงนั้นน่ะเนียนไหม นั่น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  นั่นไง เห็นไหม
<laughs> มันลูดเสาดูมันลูดเสา มันเลื่อนในเสา นี่มันเล่นน้ำหนูเห็นไหมมันเล่นน้ำจริงๆเห็นไหมน่ะ
อ๋อลงแล้วอ่ะ เออว่ะอุ้ยดูดิ
เริ่มมันเล่นน้ำเลยนะเฮ้ยบอกมุดน้ำเลยเธอดูสิ อาบน้ำเลยนะ
อ่า
เห็นไหมมันมุดน้ำเลยดูมันเอาหัวมุดน้ำเลย
เออ
มันนอนในน้ำเลยอ่ะ ดู
อุ้ยดูดิดูดิมันปีนขึ้นไปบนเสา โอ้ยเบอร์ที่อะไร คอลเซ็นเตอร์โทร ปีนเสา
ดูมันมุดน้ำเห็นไหมน่ะ
พี่มันปีนเสาดูดิ
ดู มันขึ้นไปแล้วขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกโอ้
โอ้ย
โห
โอ้ยดูต้นไม้ ต้นไม้แขวน
มันไปกลัวต้นไม้หักยังไงว่ามันรูดจนใบหล่นไปแล้วนะ
ฮะ อืมอืม
เป็นที่เกาะของมันเฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
จะเต้นไปใส่ดิ
เกาะไม่โดนละมึง
เฮ้ยมันอุ้ยมันไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอก อุ้ยดูมันเหมือน
หรืออีกตัวหนึ่งเอ้ยนี่อ้วนมันจะโดดได้เหรอวะ
เธอเปิดกระจกได้ไหมเร็ว
อ้วนจะตายมันจะโดดได้กับเพื่อนไหมเนี่ยดูมันอ้วนอ่ะโอ้มันไปขึ้นทางนู้นโอ้มันฉลาด
ๆโอ้ยมันฉลาดอุ้ยดูดิดูดิดูดิ เฮ้ยไปอีกแล้ว
ตกลงน้ำมันตั้งใจโดดนะเห็นไหม มันตั้งใจโดดแล้วก็ขึ้นไปใหม่ดูดิ
เออมันรู้ว่าเราดูเลยอะ
ดูไอ้อ้วนข้างบนดู
เอา เหมือนมันรู้ว่าเราดูอยู่อะ
ดูมันมุดน้ำ
ฮะ ฮะ พี่มันมานี่หรือเปล่า
ดูมันปีนในนี้
อืมอืม
ปีนยากกันนะมันลื่นโดนน้ำด้วย
อุ้ย พอแล้วแหละ